เธอคือคนที่ฉันรักมาใจยังบ่อยากจะน้องไปสายหูบมโนโคนดีชีวิตอายก็ให้น้องได้ยอมตาย สิกลายเป็นของคนอื่นอายกัดสิทนฝืนยืนรอตรงนี้ถึงเจ็บกัดสิทนแม่นองมองอายบอด่ดีจะอยู่ตรงนี้เพื่อรอให้น้องเห็นใจขั้นสิตายก็ตายย้อน อยากสิถามน้องเบิ่งคักๆในมโนคั่นอ้ายตายสิให้นําบ่ยามอ้ายท้อรอบบ่คนดีอยากสิถามน้องเบิ่งอีหลีสิให้นําบ่ เศร้าหายใจน้ำตาสิไหลอบอกชีวิตของคนกสอสโน้องพ่อสิให้น้ำบ่